หัวนามันติดกันอ่ะ
อ่า อ๋อหัวหน้าติดกัน
ก็เนี่ยน้ำก็ตรงนี้น้ำก็ตรงนี้
อ่า
ไง หน้าวัดอ่ะ
เวลานั้นไม่เคยมีเลย
วันนี้มีเมื่อกี้เห็นพอมีร้านไอ้ไก่ทอดมาเล่ามั่ง
มีเหรอ
เขาเขาหยุดไปเขาหยุดไป
สองอาทิตย์แล้วสองงวดแล้ว
อ่า ว่าให้ให้ให้ อะไรให้สงกรานต์แล้วก่อนเนี่ยช่วงนั้น
ไม่บ้านเรามันเยอะด้วย
อ่า
บ้านเรา ที่ เอาแล้วตกลงที่ที่ก็ออกมาออกมานานแล้วเลย
ฮะ
ออกมานานแล้ว
ออกมาจะได้อาทิตย์ละ
เขาให้ได้เข้าตานี่ว่าจะเต่งเหรอ ให้เข้าตาเต่งเหรอ เออ
โอ้แล้วติ่งเขาก็ได้ดูเขาเป็นลูกน้องเก่าแก่
เออ
เขา
ใช่เคยทำช่างกับฉันนะ
อ่า
หลงได้ลงอ่ะเคยทำช่างกับฉันมา สายลุง เป็นหัวหน้าอยู่
ใช่
เป็นหัวหน้าอยู่กับไอ้
เขาก็ให้เช่าว่าแบบที่ทำงานไงอะไรอะไร
เออ เออเรียกเลี้ยงอยู่ ทำบ้านเขาหน้าที่ที่เนี่ย เจดีย์อ่ะ
บ้านใคร
บ้านเขาหน้าเขาเช่าไอ้นี่อยู่ ช่างคอมอยู่นะ
โดนนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอทีครับ อย่าเข้าตอนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหหนักหนัก ได้แล้วนะนงตัวใหญ่นะนง ระวังนะชีพระวังมันเดี๋ยวตัวใหญ่ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
ระวังน้ำชีพแป๊บหนึ่งอุ้ยมันเข้าตอ
อย่าเข้าตอดิ
ช้อนเลยฟุบ โอเค โอ้เบ็ดหลุดพอดี
เหรอ
อืม
บ้าเลยนะไอ้พงษ์อ่ะ พงษ์อ่ะบ้าเลยนะ
เบ็ดหลุดพอดีเลยเหรอ
อืมเบ็ดหลุดพอดีเลยเดี๋ยว
มางั้นพอดีเลยงั้นอดเลย
ฮะ
ว่า อย่างนั้นอดเลย
ไง สุดยอดบันทึกไว้ด้วย
จะกี่
นะสุดยอดนี่ <laughs> โดนของใหญ่ครับครับ วิ่งมาจากหน้าวังฮะ มาท้ายวัง ยัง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 ไม่หมดวิ่งมาจากหน้าวังแล้วนะตอนนี้ วิ่งมาท้ายวัง วิ่งมาจากหน้าวังมาถึงกลางวัง กัดผิวน้ำด้วยฮะ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มาก ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากดูดูลอก เทเทแค่ตัวนี้ก็พอแล้ว
เฮ้ยยังไม่พอผมยังไม่โดนเลย
นะ
<laughs> ขอโดนสักตัววันนี้วันนี้แป๊กเลยอะ
ตัวนี้ ห้าจะไม่อยู่นะ
ฮะกว่า
กว่า
เฮ้ยไม่แน่หรอกไม่ต้องอีกพอเนี่ย
สวิง <laughs> ไม่น่าจะพอนี่เทแค่ไม่กี่ไม้เองนะไม้แรกก็สองโลกว่า ไม้ไม้ที่ห้า โดนเลย
ใช่ใช่ทำทำไว้กันไอ้นี่ฮะ เพราะตอนนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้กรุงเทพแม่งก็เร่งระบายน้ำเหลือเกิน
ใช่ ใช่ระบายเยอะมาก หมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะคนอ่ะหมดแล้วล่ะ วันนี้ ดูเห็นยังเห็นยัง
โอ้ยห้าวเว้ย
หางเหลืองอ๋อยเลยฮะขุนสมุทรคาเฟ่ครับนี่ครับ ยักษ์ครับมาเทสครับ เป็นไงครับสวยงามตามท้องเหลือง เหลืองอลาม
อีกไม่พอป่ะ
นี่อัดมาจากตรงนู้นนะ <laughs> ได้แล้ว
โอ้ยปลาใหญ่ไม่กินเหยื่อปลอมเว้ย
ปลาใหญ่กินเหยื่อปลอมนะครับ
มันจะไม่กินเว้ย
ผิวน้ำด้วย แป๊บหนึ่งฮะมันแป๊บหนึ่ง ผมไม่อยากอัด
เสียทั้งเหยื่อเสียทั้งปลา
โอ้ติดใต้คางตัวนี้โอ้ยห้าไม่อยู่ครับ กัดเหยื่อปลอมนะครับ เปิดทิปไปแล้วก็ยังยังกัดเหยื่อปลอมอยู่ครับ
เขาบอกเนี่ย
เอา อุ้ยตัวอุ้ยอุ้ยระวัง
เอ้ย โอ้ยเฮียไม่ต้องอีกไม่พอ
เอ้ยเขาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว gripper มันอยู่ไหนวะ
อ่า สวิงไม่พอตักนะฮะ นี่ขนาดจัดทิปอุ้ยระวังขาระวังขาระวังขาครับเบ็ดระวังขา โอ้โหนี่ครับ กัดเหยื่อปลอมนะครับโอ้ยไซส์ไม่ไม่ใช่ห้านะตัวนี้โอ้โห
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยครับเดี๋ยวเราปล่อยเลย
เดี๋ยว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 รอลูก
เดี๋ยวเราปล่อยเลย เดี๋ยวเรา